ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมได้นำข้อมูลทางโหราศาสตร์ที่เป็นประโยชน์อย่างมากให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับได้รับชมเนื่องจากจะเกิดปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งดวงดาวบนท้องฟ้าจะเรียงตัวกัน หกถึงเจ็ด ราศีเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีเจ็ดลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลแห่งดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหรือบางคนเรียกว่าดวงมารโยกทั้งแปดลัคนาราศีนี้ครับจะได้รับอิทธิพลแห่งความเป็นมงคลแห่งฟากฟ้าและดวงดาวตามตำราโหราศาสตร์โบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ร้อยเรียงเป็นบทกลดังนี้ครับเจ็ดราศีมีดาวรายระดับ ลักเกาะหลังเรียกขับพลหารเกาะกลางเรียกคุมทัพเข้าต่อทำการเกาะหน้านำทหารโห่ก้องชิงชัยนี่เป็นบทกลแห่งดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่โบราณกาลครูบาอาจารย์ได้ยกย่องไว้ว่าหากดวงชะตาผู้ใดก็ตามได้อิทธิพลแห่งดวงชะตาพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวชีวิตจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เงินทองหลั่งไหลมาเทมาพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีชีวิตจะยิ่งใหญ่วาสนาสูงล้ำเกินกว่าผู้คนทั้งหลายนั่นเองครับจังหวะแบบนี้ครับ สิบสี่ มิถุนายนจนถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เจ็ดลัคนาราศีมีลุ้นที่จะรวยทันตาเห็นที่จะประสบความสำเร็จหรือใช้ช่วงจังหวะเวลานี้เป็นจุดเริ่มต้นทำการสำคัญต่างๆในชีวิตใช้จังหวะช่วงเวลานี้พลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีจากวิกฤตเป็นโอกาสจังหวะที่ดวงดาวนะครับร้อยเรียงติดกันไม่มีช่องว่างติดกัน หกถึงเจ็ด ราศีแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมี สอง ช่วงเวลานะครับอีกช่วงเวลาหนึ่งจะเป็นวันที่ สิบสอง กรกฎาคมจนถึงวันที่ สี่ สิงหาเดี๋ยวถึงตรงนั้นนะครับผมจะได้มาทำคลิปและอธิบายให้กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนได้รับฟังได้รับทราบอีกครั้งถึงตอนนั้นนะครับผมจะเจาะลึกแต่ละลัคนาราศีลงไปเนื่องจากในครั้งที่สองที่เกิดดวงบารายโยกดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวจะมีดวงดาวหลายดวงครับที่ได้ตำแหน่งที่ดีเกษตราธิบดีทั้งพฤหัสอังคารศุกร์พุธรวมถึงบางช่วงจะมีดาวอาทิตย์เป็นดาวมหาจักรซึ่งถือเป็นมหามงคลแก่ดวงชะตาหลายราศีครับ แต่ในครั้งนี้ สิบสี่ มิถุนาถึง สาม กรกฎาคมรวม ยี่สิบ วัน เจ็ด ราศีดังนี้ครับที่ได้อิทธิพลแห่งดวงชะตาพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวและหลังจากที่ผมบอกรายชื่อของเจ็ดลัคนาราศีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับครับใน ยี่สิบ วันนี้มีอยู่หนึ่งวันที่เป็นวันมหามงคลอย่างยิ่งที่ไม่ใช่เพียงเจ็ดลัคนาราศีที่ผมกำลังจะเอ่ยชื่อเอ่ยนามเท่านั้นทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีใช้วันนั้นเป็นวันเลิกดีและใช้เคล็ดลับที่ผมกำลังจะบอกหลังจากนี้ล้างสิ่งอัปมงคลรับความเป็นมงคลเปิดทรัพย์รับเงินรับทองเปิดดวงชะตารับความสำเร็จใช้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับชีวิตได้เลยครับเอาละครับเจ็ดลัคนาราศีที่จะได้รับอิทธิพลแห่งดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวไล่ไปตั้งแต่ลัคนาราศีแรกครับคือลัคนาราศีธนูครับลัคนาราศีธนูจะได้รับอิทธิพลแห่งดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวดวงบารายโยกแม้ในครั้งนี้ครับจะใช้เวลาแค่วันสองวันเท่านั้นที่ลัคนาราศีธนูจะมีดาวจันทร์เข้าทับลัคนาทำให้ลัคนาราศีธนูนั้นได้รับอิทธิพลแห่งดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึง สิบหก มิถุนายนเป็นช่วงจังหวะเวลาโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูที่ได้ดวงชะตาพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวในลักษณะดวงขับพลลัคนาราศีที่สองครับคือลัคนาราศีมังกรเป็นดวงขับพลเช่นเดียวกันครับอีกทั้งมีพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีทับดวงชะตาลัคนาราศีที่สามได้แก่ลัคนาราศีกุมครับซึ่งมีพระเกศทับดวงชะตาบุญเก่าวาสนาเก่าจะส่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมลัคนาราศีที่สี่คือลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมีนโดดเด่นเป็นพิเศษครับเนื่องจากมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสทับดวงชะตาเป็นดาวยงยศปัญจมหาบุรุษโยกเกษตราธิบดีเช่นเดียวกับลัคนาราศีมังกรลัคนาราศีที่ห้าได้แก่ลัคนาราศีเมษครับจะมีช่วงจังหวะเวลาที่มีพระอังคารโคจรเข้าไปทับลัคนาเป็นเกษตราธิบดีร่วมกับพระราหูเป็นดาวคู่ธาตุลมเป็นเทวีโชคอีกทั้งตั้งแต่ลัคนาราศีมีนราศีเมษเป็นต้นไปจะได้รับอิทธิพลแห่งดวงบารายโยกดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวซึ่งเป็นดวงเดียวกันนะครับแล้วแต่ชื่อเรียกของแต่ละโหรแต่ละอาจารย์มีนกับเมษและพฤษภนั้นจะถือว่าเป็นลัคนาที่ได้รับอิทธิพลดวงบารายโยกดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแบบดวงคุมพลนั่นเองครับคืออยู่ตรงกลางจุดศูนย์กลางของพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวลัคนาราศีต่อไปเป็นลัคนาราศีที่ห้าครับได้แก่ลัคนา ราศีพฤษภซึ่งลัคนาราศีพฤษภครับช่วงท้ายๆสิ้นเดือนมิถุนายนจะมีดาวพระศุกร์โคจรเข้าทับลัคนาเป็นดาวประจำตัวเสวยตำแหน่งเกษตราธิบดีส่วนลัคนาราศีสุดท้ายนะครับเป็นลัคนาราศีเมถุนหรือมิถุนซึ่งโดดเด่นมากครับจะเป็นลัคนาที่ได้อิทธิพลแห่งดวงเสี้ยวจันทร์จันทร์เสี้ยวดวงมาลัยโยกเป็นลัคนานำพลด้วยครับมีพระอาทิตย์นำพลร่วมกับพระพุธในช่วงปลายเดือนโคจรเข้ามาเป็นคู่นักปราชญ์คู่วิชาการคู่ประชาสัมพันธ์พระพุธเป็นเกษตราธิบดีเป็นดาวประจำตัวจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากครับทั้งเจ็ดลัคนาราศีที่ผมได้ว่ามาแล้วนั้นครับตั้งแต่ลัคนาราศีธนูลัคนาราศีมังกรลัคนาราศีกุมลัคนาราศีมีนลัคนาราศีเมษลัคนาราศีพฤษภและลัคนาราศีเมถุนครับจะได้รับอิทธิพลแห่งดวงดาวอันเป็นมหามงคลคือดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหรือดวงมาลัยโยกตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมส่งผลให้ดวงชะตาทั้งเจ็ดลัคนาราศีนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านแก่ชีวิตครับปัญหาทั้งหลายจะสามารถผ่านไปได้จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีได้ขอให้ใช้จังหวะเวลานี้ครับใช้พลิกผันดวงชะตาใช้เป็นจุดเริ่มต้นดีๆในดวงชะตาในด้านต่างๆส่วนรายละเอียดนั้นว่าดวงชะตาแต่ละลัคนาราศีที่ผมว่ามานั้นจะดีอย่างไรโดยเฉพาะเป็นดวงชะตาของท่านในแต่ละบุคคลต้องไปพิจารณาดวงชะตาตอนที่ท่านเกิดด้วยครับว่าดวงชะตาตอนที่ท่านเกิดนั้นดาวประจำตัวไปอยู่ภพภูมิใดได้มาตรฐานใดดาวการเงินดาวการงานดาวความรักและอื่นๆโคจรอยู่ส่วนไหนของจักรวาลราศีอะไรนะวางตียางองศาเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ครับผมขอสนับสนุนให้กัลยาณมิตรทุกท่านได้ไปศึกษาเล่าเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยราศีจักรภาคพื้นฐานผมจะเปิดสอนครับวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับปลายเดือนมิถุนายนนี้สองวันเต็มๆครับตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มท่านจะได้พิสูจน์วิชาโหราศาสตร์จะได้เรียนรู้และจะได้พยากรณ์ในขั้นพื้นฐานทั้งดวงชะตาของตนเองผู้อื่นใช้วางแผนชีวิตการงานการเงินความรักใช้แก้ไขและเสริมดวงชะตารู้จังหวะจะโคนดีร้ายในชีวิตใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับที่นั่งมีจำนวนจำกัดทั้งสองวันมีการตรวจ เอ ที เค นะครับเลือกได้ระหว่างแบบแยงจมูกและแบบน้ำลายมีอาหารเครื่องดื่มตำราประกอบการเรียนเอกสารประกอบการเรียนรวมอยู่ในนี้แล้วนะครับแล้วพบกันในคลาสนะครับเอาละครับมาถึงช่วงสำคัญที่สุดของคลิปนี้แล้วนะครับสิบสี่มิถุนาถึงสามกรกฎาคมดวงดาวบนท้องฟ้าเรียงรายกัน หกถึงเจ็ด ราศีเป็นดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเป็นดวงมาลัยโยกเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมหามงคลแก่ดวงชะตาทั้งเจ็ดลัคนาราศี อีกทั้งไม่ว่าจะเจ็ดลัคนาราศีนี้หรือทั้งสิบสองลัคนาราศีก็ตามครับใช้จังหวะนี้ให้เป็นใช้จังหวะนี้ให้ดีรู้เคล็ดลับพิเศษจะสามารถพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินพลิกดวงชะตาของตัวเองได้ครับในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับซึ่งเป็นวันเริ่มต้นแห่งดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวดวงมรายโยกในรอบแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงเป็นคืนจันทร์เพ็ญอีกทั้งเป็นคืนจันทร์เพ็ญที่เป็นวันอังคารครับเขาเรียกแบบนี้ว่าคืนจันทร์ซ้อนอังคารรวมถึงดวงดาวบนท้องฟ้าเรียงรายได้อิทธิพลแห่งดวงมรายโยกดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเป็นมหามงคลอย่างยิ่งครับขอให้กัลยาณมิตรทุกๆคนใช้วันนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผมจะให้เคล็ดลับไปนะครับคืนนั้นหลังเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีให้ทุกคนเตรียมโอ่งเตรียมถังน้ำครับตั้งไว้กลางแจ้งไม่ว่าคืนนั้นฝนจะตกหรือไม่ก็ตามจะมีพลังงานที่เป็นมหามงคลล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าบรรยากาศครับไปตั้งน้ำไว้โรยด้วยดอกกุหลาบที่ผ่านการฉีกดอกกุหลาบแล้วนะครับฉีกใบกุหลาบเนี่ยนะครับสิบเก้าดอกดอกดาวเรืองที่ฉีกเป็นฝอยเล็กๆเนี่ยนะครับสิบเก้าดอกดอกบัวครับพับให้สวยงามสิบเก้าดอกลอยบนน้ำในตุ่มในโอ่งในถังน้ำกลางแจ้งอีกทั้งใช้เทียนไขผึ้งเทียนขี้ผึ้งแท้หนักหนึ่งบาทซื้อตามร้านสังฆทานนะครับสิบห้าเล่มครับจุดปักไว้ครับให้เทียนหยดลงน้ำเป็นน้ำพระพุทธมนต์ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าพระคาถาอิรชาคตะรสาสิบห้าจบก่อนจะอธิษฐานขอพรแก่เทพพระจันทร์แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาทั่วสากลพิภพให้น้ำพระพุทธมนต์นี้น้ำเทวามนต์นี้ชำระล้างร่างกายกายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับความเป็นอัปมงคลทั้งหลายขอให้มารายหายสิ้นไปขอนำมาแต่ความเป็นมงคลความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเปิดทรัพย์มหาโภคทรัพย์ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดหลังจากเทียนที่เราปักไว้ขอบโอ่งขอบอ่างขอบถังได้หยดลงไปในน้ำที่เราจัดเตรียมไว้โรยด้วยดอกกุหลาบโรยด้วยดอกดาวเรืองและดอกบัวอย่างละสิบห้าดอกเรียบร้อยแล้วนะครับตามกำลังพระจันทร์คือสิบห้านะครับเทียนสิบห้าดอกบัวสิบห้าดาวเรืองสิบห้ากุหลาบสิบห้าเมื่อเทียนมอดไหม้ได้สักครึ่งเล่มแล้วนะครับให้ดับเทียนทั้งหมดครับนำเทียนลงสู่น้ำที่โรยด้วยดอกไม้มงคลเหล่านี้ไว้แล้วก็สามารถตักน้ำตรงนั้นอาบได้เลยนะครับระหว่างอาบน้ำพระพุทธมนต์นี้นะครับให้ภาวนาไปเรื่อยๆคำว่าอิระชาคตะละสาอิระชาคตะละสาอิระชาคตะละสาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าดอกไม้และน้ำในอ่างในโอ่ง ในถังที่เราจัดเตรียมไว้นี้จะหมด จากนั้นให้แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ หลังจากอาบน้ำแล้วแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ระหว่างอาบน้ำนะครับ ที่เราตักอาบเนี่ยใส่เสื้อขาว กางเกงขาวนะครับ แล้วก็หาผ้าขาวมาปูไว้นะครับ เมื่ออาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดอกไม้เทียนต่างๆเนี่ยนะครับที่เราอาบเนี่ยลงไปอยู่ในผ้าขาว ขอให้เราได้ตัดผมเราห้าเส้น ตัดเล็บเรานะครับ เล็บมือทั้งสิบนิ้วนะครับตัดเล็บออกมานะครับแล้วก็ทิ้งไว้ในผ้านั้น ตัดเสื้อผ้าครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสักหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว หรือเท่าไหร่ก็ได้ตามที่สะดวกนะครับ หรือทิ้งเสื้อตัวนั้นเลยก็ได้ถ้าสะดวกนะครับ ใส่ลงในผ้า แล้วมัดด้วยเชือกครับ เอาผ้าหุ้มดอกไม้ หุ้มเส้นผม หุ้มเล็บ หุ้มเศษเสื้อผ้านะครับถือว่าเรากำลังจะนำของเหล่านี้นะครับที่มันไม่ดีฝากพระแม่คงคานะครับให้เรามัดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามัดนี้สามารถย่อยสลายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และนำไปลอยครับตามแม่น้ำลำคลอง อธิษฐานให้พระแม่คงคาพระแม่ธรณีนำสิ่งที่ไม่ดีนำเคราะห์กรรมทั้งหลายลอยเคราะห์ไป ขอให้เหลือไว้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล นี่คือเคล็ดลับนะครับ ใครฟังไม่ทันก็สามารถกอลีดูซ้ำได้ใหม่ คลิปนี้จะไม่มีการลบนะครับ แต่ท่านใดอยากให้เกิดความมงคลยิ่งกว่านี้นะครับ และเป็นพิธีที่จัดเต็มจริงๆ ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราในค่ำคืนนั้นนะครับ จะได้นิมนต์พระสงฆ์สิบห้ารูปตามกำลังของเทพพระจันทร์มาเจริญพระพุทธมนต์มาพุทธาภิเษกอีกทั้งผมจะได้นำน้ำมันมงคลทั้งห้าชนิดมาเคี่ยวร่วมกับว่านที่เป็นมหามงคล ร้อยแปดชนิด โดยที่ใช้ฟืนอันเป็นมหามงคล เป็นฟืนไม้มงคลเก้าชนิดนะครับ เป็นฟืนเป็นถ่านทำให้เตโชหรือไฟนั้นลุกขึ้นมาเผาผลาญน้ำมันที่เคี่ยวกับว่านอันเป็นมหามงคลนี้นะครับ น้ำมันมหามงคลทั้งห้าชนิดนี้นะครับ เราจะไม่บอกทั้งหมดแต่มีบางชนิดที่เป็นน้ำมันเกสรเก้ากลิ่นและน้ำมันมหามงคลตามเคล็ดลับแห่งครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ เคี่ยวระหว่างพระสงฆ์ทั้งสิบห้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ทุกคนที่ได้เข้าร่วมพิธีนะครับ ก็จะนั่งอยู่และจะมีสายสิญจน์ผูกไว้ที่ศีรษะต่อจากพระประธาน มียันเทพพระจันทร์มียันเกาะเพชรรับพลังงานดีๆขับไล่พลังงานที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับ ผมจะเคี่ยวท่ามกลางพระจันทร์เต็มดวง ไม่ว่าคืนนั้นจะมีสายฝนโปรยปลายเป็นพระพุทธมนต์จากฟากฟ้าด้วยหรือไม่พิธีก็จะดำเนินต่อไป อีกทั้งเมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้ว น้ำมันว่านอันเข้มข้นนั้นศักดิ์สิทธิ์ได้เคี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะร่วมกันถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวร สังฆทานแด่พระสงฆ์สิบห้ารูปเพื่อเป็นการเปิดบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้เทพเทวดาอารักษ์ที่มาอำนวยอวยชัยที่มาร่วมพิธีที่เมตตาประทานพลังประทานบารมีในวันนั้นให้กับเรานะครับต่อจากนั้นผมจะได้บวงสรวงครับด้วยบายศรีเทพบายศรีพรหมข้าวของสีทองสิบห้าอย่างและบายสีนานาชนิดตามตำรับตำราโบราณกาลครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนไว้จะได้อัญเชิญท้าวมหาราชทั้งสี่องค์อมรินทร์อินทาธิราชเจ้าและเทพพรหมเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลมาเป็นประธานในการบวงสรวงน้ำว่านที่ได้ผ่านการเคี่ยวเล่นแร่แปรธาตุเสร็จแล้วระหว่างที่ผมบวงสรวงอยู่นั้นนะครับสายสิญจน์ก็จะผูกสายสิญจน์ยันตะข่ายเพชรโยงลงที่ศีรษะของทุกๆท่านทุกๆคนจากนั้นเราจะนำน้ำพระพุทธมนต์ที่แช่ธาตุกายสิทธิ์ผสมผสานกับน้ำมันว่านร้อยแปดนะครับรวมถึงทุกๆคนก็จะมีพานเป็นของตัวเองซึ่งพานนั้นจะมีดอกไม้นะครับอันเป็นมงคลได้แก่ดอกดาวเรืองดอกกุหลาบดอกบัวจะมีผ้าขาวปูแล้วก็ให้ทุกท่านนะครับทำทีละคนทีละคนเราจะไม่ทำรวมนะครับทำทีละคนให้ทุกคนนั่งเหยียดเท้าถือเทียนประจำตัวเป็นเทียนขันห้านะครับทุกคนระหว่างที่พระเจริญพุทธมนต์ทุกคนจะมีเทียนขันห้าเป็นเทียนสีขาวห้าเล่มผูกด้วยดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดผมจะผูกดวงชะตาให้ทุกคนมัดด้วยด้ายสายสิญจน์ทุกคนจะต้องเตรียมเส้นผมห้าเส้นเล็บมือทั้งสิบนิ้วรูปถ่ายหากมีให้นำมาไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับพร้อมทั้งเศษเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ประจำขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วมาด้วยนะครับใส่ถุงซิปพลาสติกมามัดด้วยสายสิญจน์ให้เรียบร้อยนะครับระหว่างที่ผมอาบน้ำพระพุทธมนต์ให้นำเทียนขันห้าและข้าวของเหล่านี้ที่เตรียมไว้นะครับพนมมือไว้จุดเทียนขันห้าไว้แล้วผมก็จะเริ่มพิธีอาบน้ำว่านร้อยแปดศักดิ์สิทธิ์โดยใช้พานครูที่มีดอกไม้ธูปเทียนนั้นนะครับผสมผสานกับน้ำพระพุทธมนต์น้ำมันว่านร้อยแปดอาบให้ทุกทุกท่านเพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลเสริมเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เป็นที่รักใคร่ต่อมนุษย์ทั้งหลายและเทวดาเปิดทรัพย์เปิดความสำเร็จเปิดความโดดเด่นในพิธีครั้งนี้นะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายหลังจากหักค่าถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานดอกไม้ธูปเทียนอะไรทั้งหลายในวัดเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปทำบุญร่วมกับวัดทรัพย์สโมสรในการสร้างเมรุที่ตอนนี้ชำรุดทรุดโทรมเต็มที่แล้วนะครับใครสนใจเข้าร่วมพิธีนะครับจะเดินทางมาด้วยตนเองก็ได้หรือบางคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศจะฝากดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเข้ามาร่วมแบบพิธีออนไลน์นะครับเราจะมีพานขันโตกและตั้งเทียนขันห้าของท่านร่วมแบบออนไลน์ก็ได้นะครับสงสัยหรืออยากเข้าร่วมติดต่อสอบถามมาได้ที่ไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับรับจำนวนจำกัดเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าท่านเท่านั้นพิธีงานทำบุญและงานอาบน้ำว่านนี้จะเริ่มเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนซึ่งตรงกับวันอังคารนะครับ ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครสนใจเข้าร่วมที่เดินทางมาด้วยตัวเองไม่ได้ทำพิธีทางออนไลน์หรือฝากดวงมานะครับต้องมาก่อนเวลานะครับมาได้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาคือ ห้าโมงเย็นเพราะทุกคนก่อนเข้าร่วมงานนะครับต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนจะเตรียม เอ ที เค มาเองก็ได้หรือจะมาซื้อหน้างานก็ได้จะเป็นแบบน้ำลายแบบแยงจมูกก็ได้เช่นเดียวกันแต่ขอให้มีอย.มีการรับรองทุกท่านที่ผ่านการตรวจ เอ ที เค แล้วก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมภายในงานได้เลยนะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปต้องมาก่อนเวลา สองทุ่มสิบห้า นะครับเพื่อจะได้ทันฟังพระสวดพันนำสายสิญจน์ล้อมรอบศีรษะมีพระยันโยงลงมาตั้งดวงชะตาถือเทียนประจำตัวเทียนขันห้าผูกด้วยดวงชะตาของตัวเองเพื่อพิธีที่ครบถ้วนที่สุดนะครับจะมีทั้งพิธีสงฆ์พิธีทางสายเทพมีการอาบน้ำว่านทุกคนที่มาอย่าลืมเตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้เรียบร้อยด้วยนะครับใครสนใจนะครับทั้งเดินทางมาด้วยตัวเองหรือจะฝากดวงชะตาทางพิธีออนไลน์นะครับส่งวันเดือนปีเกิดทางไลน์ทางออนไลน์มาจะมีการถ่ายทอดสดทั้งทาง YouTube ทั้งทางเพจ Facebook รีบติดต่อได้นะครับรับจำนวนจำกัดแล้วพบกันในวันงานครับ